สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พบกับดิฉันอาจารย์พรรณภาสุภาธรธรรมและอาจารย์ปรัชญาหลงสมบูรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์
หนูไม่อยากเรียกนามสกุลอาจารย์เลยเรียกเป็นฉายาไหม
ทำไมครับฉายาก็ได้ครับอาจารย์
อ่าอาจารย์ปรัชญาโหราจารย์นะคะเพราะว่า
โหราจารย์จะได้ดูตรงนี้ด้วยครับ
ไม่ใช่อะไรพอหลงสมบูรณ์ปั๊มเนี่ยหนูก็
เนี่ยเข้าตัว
เข้าตัวเหลือเกินนะอ้วนเหลือเกินนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะ
จะสมบูรณ์เลย <laughs> ครับ
อาจารย์ก็จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมในเรื่องของการเปิดสอน
ครับ ครับ ครับ
นิยามสีทฤษฎีใหม่
ซีใหม่ ครับ
ในคอร์สวันที่
เอ
ยี่สิบ่เก้า
อยี่สิบเก้านี้ครับ
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ
ครับครับ ครับ
อาจารย์ขาในคอร์สเนี่ยอาจารย์จะมีสอนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ
ครับ
ยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมฟัง
ครับ ยกตัวอย่างเช่น
เผื่อว่าโอ้จะสนใจอยากจะมาเรียนอะไรอย่างนี้
อ๋อครับ เพราะว่าเอ่อหลายๆท่านคงยังไม่ทราบว่าจะสอนอะไรบ้างนะครับ
อืมค่ะ
อันที่หนึ่งก็คือว่าทฤษฎีเบสิกของสีทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือเรื่องของเอ่อการใช้สีในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะครับในจักรราศีว่าควรจะต้องใช้สีอะไรบ้างนะครับ
อืม อืม
นะครับการเลือกสีที่เหมาะกับท่านนะครับในเรื่องของต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใช้แล้วเกิดความโชคลาภความสำเร็จนะครับ
ค่ะ อืม
ความร่ำรวยสำเร็จในอาชีพนั้นๆนะครับ
ค่ะ
นะครับนะครับก็ทั้งหมดนั้นจะมีพวกเรื่องทักษะอยู่ด้วยอยู่แล้วนะครับ
อ๋อจะมีในเรื่องของทักษะ
นะครับมันจะมีทักษะอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของเลขเจ็ดตัวว่าเรามาตีออกมาแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของเก้าฐานหรือสี่ฐานก็ดีเนี่ยนะครับในภพภูมิอะไรก็ตามเนี่ยส่งเสริมในเรื่องใดบ้างท่านก็จะทราบเรื่องของภพกระทบต่างๆว่าภพอะไรคืออะไรท่านที่ทราบแล้วจะไปได้เร็วมากครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ ก็ถ้ามีพื้นฐานยิ่งดี
จะดีครับ
นะคะ ถ้าไม่มีพื้นฐานเลยก็
ไม่มีก็ท่องเอาวันนั้น
ก็ต้อง ก็ต้องทำการบ้านนิดนึงก็แล้วกัน
ก็ต้อง ทำกันบ้านนิดนึงครับ
นะคะ ก็ต้องฟังไว้ก่อนแล้วก็ไปเอ่อเขาเรียกว่าพยายาม
ครับ ครับ
พยายามที่จะทำความเข้าใจนะคะนะ
เข้าใจครับ
เออ อาจารย์คะ
ครับ
ทฤษฎีใหม่ที่อาจารย์จะมาสอนเนี่ยหนึ่งเลยพื้นฐานก็คือถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยก็ดีเป็นเลขเจ็ดตัวก็ด
ครับ ครับ ก็ เป็น ก็ดีจีริงๆอาจารย์ถ้าเกิดว่าก็จะมีลักษณะสองแบบครับอาจารย์ก็คือคนที่อาจารย์บอกก็คือว่ารู้แล้ว
ค่ะ อืม
พอรู้แล้วเนี่ยมันพูดง่ายนะครับก็เนี่ยในวันนั้นก็อาจจะเข้าใจไปเลย
ค่ะ อื
<laughs> สำหรับท่านที่ไม่เข้าใจนะฮะหรือว่าอาจจะยังไม่ได้แม้แต่เก่งโหราศาสตร์แล้วก็จริงแต่ว่าก็ไม่ได้พูดเรื่องของสีมากนักนะครับเราก็จะนำ
ม ค่ะ อื ม
พูดเรื่องสีเรื่องการเปรียบเทียบเชิงสีเนี่ยแต่ละศาสตร์ด้วยครับก็จะมีเรื่องของอื่นด้วยเช่นอาจจะเป็นผมถ้ามีเวลาผมจะพูดเรื่องของทักษพวกทักษะมหาพูดก็เอ่อทักษะพม่าก็จะมี
ค่ะค่ะ อ๋อ เป็นมหาพูดของพม่า
ใช่จริงๆทุกทุกอันจะเป็นเรื่องโยงเข้ามาที่ดวงดาวทั้งหมดแล้วผมก็มาพูดถึงสีเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับ
สำคัญ คืออันเนี้ยหนูสรุป น่าจะเป็นในเรื่องของ รู้จักดาวก่อน
รู้จักดาว
นะคะรู้จักดาวก่อน
ครับ ครับ
รู้จักในเรื่องของสีประจำในแต่ละดาว
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็รู้จักในเรื่องของทักษะ
ใช่ครับ
ทีนี้ก็เอามาเพิ่มเติม
คราวนี้เราก็มาเพิ่มเติม แล้วก็ถ้ามีเวลาแล้วหรือว่าท่านที่มาเรียนเกิดมีความรู้นะครับ
ค่ะ อืม
เราอาจจะ advance ในเรื่องของการใช้ในเชิงของการออกแบบเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะสีเนี่ยอย่างที่เราเคยคุยครั้งแรกอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ใส่สีมาอย่างเงี้ยครับ ก็มีสีผสมกันอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มันก็ต้องมาเลือก <laughs> แต่นี่อาจารย์ไม่เลือกก็ได้ไม่เป็นไร
คือนี่จะบอกว่าอภินันทนาการชุดนี้นะคะได้มาฟรีได้มาฟรีค่ะ
อาจารย์เป็นเป็นคนหยิบง่าย เอ่อผมเพิ่งเห็นครั้งแรกเนี่ยครับ
เขาเพิ่งเอามาให้ก็เลยเอามาใส่ปกติ
เขาเรียกว่า แต้มแต้มจุดเหรอครับอาจารย์ชุดนี้แต้มจุดเหรอครับ
ค่ะ แต้มจุดเขาให้มาหนูก็คิดว่าตัวเองจะเป็นดันเมเชียนหรือเปล่า <laughs> ท่านผู้ชมแต่จริงๆตรงนี้ตรงนี้นะคะจะบอกว่าพื้นเป็นสีแบบนี้ลายจุดเป็นสีแบบนี้ก็จะมีนัยยะ
อ๋อ ไม่ใช่ สวยดีครับสวยดีครับ ครับ ครับ อ่า ก็มีนัยยะของมันใช่บางทีบางท่านเนี่ยใส่ด้วยความชอบแต่ท่านไม่รู้ว่ามันส่งผลอะไรบ้าง
ถูกไหมเออ ค่ะ อืม
กับตัวท่านเอง
อาจารย์ค่ะแล้วแบบเนี้ยชุดเนี้ยชุดใหม่เลยเขาให้มาเนี้ยค่ะอาจารย์ค่ะสีแบบนี้กับผู้ที่เกิดในวันอังคาร
อืม ครับ สีที่ออกตุ่นๆวันอังคารใช่ไหมครับของอาจารย์ก็ค่อนข้างดีครับเพราะอะไรครับเพราะว่าอาจารย์เกิดวันอังคาร
ค่ะเกิดวันอังคาร ค่ะ
เอาทักษะง่ายๆนะไม่ต้องดูอะไรนะ
ค่ะค่ะ
อ่าสองสามสี่เจ็ดห้าแปดใช่ไหมดาวราหูนะครับก็
อืม ค่ะอืม
ก็ให้คุณกับผู้สวมใส่อยู่แล้วเนาะ
อืมค่ะ
ดาวอังคารราหูนี่เป็นคู่คู่ธาตุลมอยู่แล้วเนาะถ้าเราออกสีอย่างนี้ออกดาวตุ่นๆออกดาวพฤหัสเหมือนกันนะนะครับก็
ค่ะ ค่ะ ออกโทน
ออกโทนนะสีก็เอ่อก็เป็นเรื่องของความมีสง่าราศีเนอะนะครับ
ค่ะ อื ม
สามสี่เจ็ดห้านะครับดาวเป็นทักษะอันนี้พูดแบบเล่นๆนะครับ
ดีค่ะฟังแล้ว มีมีสง่าราศีนี่ดีถ้าบอกว่าเป็นธาตุลมใส่แล้วดูพองๆอาจารย์พองๆ
อ๋อไม่สวยสวยดีครับสวยดีครับก็ครับ
ค่ะ ก็สีนะคะก็จะมีผลในเรื่องของเอาจริงๆมันจะเสริมบุคลิกได้อาจารย์คะในเรื่องของบุคลิกภาพบางท่านบางคนบอกว่าสีเป็นมงคลเหลือเกินแต่มันไม่เข้ากับผิวอาจารย์ทำยังไงอะคะ
ครับ ครับ บุคลิกได้ใช่ถูกต้องครับ ครับ ก็ไม่เข้ากับผิว
ไม่เข้ากับผิวอย่างบางคนสีเข้มนะแต่ว่าสีส้มเป็นสีดีสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
ผิว อ๋อ เอ่อ จริงๆจริงๆตรงนี้คงต้องต้องใช้ความรู้แล้วจากความรู้สึกด้วยอาจารย์สีมันเป็นเรื่องของ
อืม
emotion หรือความรู้สึกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผิวคุณเป็นยังไงเนี่ยอันนี้อาจจะอาจจะต้องมาดูว่าใส่อะไรแล้วมันขับผิวไหม
ใช่ใช่บางคนจะกลัวในเรื่องของการแต่งตัวผู้หญิงบางท่านจะกลัวในเรื่องของสีเสื้อผ้ากลัวในเรื่องของการไม่เข้าบุคลิกอาจารย์ขาใส่แล้วเสริมบุคลิกภาพอาจารย์มีแถมไหม
มันไม่ขับอันนี้ไม่ได้ อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ ครับ มีครับมีครับเพราะว่ามันก็รวมอยู่ในนั้นอยู่แล้วครับครับครับ
มีนะ ค่ะใส่นะคะเอาจริงๆทุกสีเลยมันจะดีถ้าท่านมีความมั่นใจ
คือ ใช่แต่ว่าเอ่อมันมีอย่างหนึ่งที่อาจารย์คือความมั่นใจแบบผิดๆหรือความมั่นใจที่ไม่รู้เนี่ยบางครั้งก็ดูตลกได้
ค่ะ อืม ใช่ใช่ใช่
นะฮะแต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่ว่ากันนะครับหมายถึงว่าบางหลายๆท่านเขาจะมองรู้สึกว่าเอ๊ะหลายๆคนในสิบคนที่มองเอ๊ะทำไมคุณใส่แต่งตัวดูไม่เข้ากับตัวเองเป็นต้นอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะนอกจากว่าถ้าเราเป็นซูเปอร์สตาร์นะไม่เป็นไรแล้วใส่กางเกงสีเขียวเสื้อสีแดงไปเดินมันก็ยังเท่อยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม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  แอบแอบขำตัวเองเป็นนะคะแต่งตัวตามใจฉันค่ะแล้วยิ่งถ้าใครมองแปลกๆเนี่ยบางทีมันก็รู้สึกแบบ
<laughs> ผม
มันก็โอเคอ่ะคือ
แต่ <laughs> แต่ถ้ามันกลั่นจากความรู้สึกของเราแล้วเนี่ยนะ
คือก็โอเค อะไรอย่างเงี้ย ใช่
อาจารย์เขาเป็นคนมั่นใจก็ไม่ต้องสนใจใครก็ได้เพราะว่าถูกกลั่นมาแล้ว
ไม่ได้สนใจเลยใช่จริงๆอย่างบางท่านจะกลัวว่า
ใช่ใช่ ครับ
สีไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยหรือบางท่านก็ชอบแต่สีนี้ก็จะใส่สีนี้ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนอาจารย์ขามีมุมมองไหมสีที่ชูดวงเนี่ยควรที่จะมีการพัฒนาในการเปลี่ยนรูปแบบบางคนใส่โทนเดียวอะ
ครับ ครับ ก็ ไม่กล้า ก็สามารถจะเปลี่ยนได้ถ้าเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินในการซื้อเสื้อผ้านะฮะ
อืม
<laughs> พูดก่อนครับตรงๆกันนะฮะถ้าเขามีถ้าเขาจะมีต้องมีสีเดิมแต่เขาไม่มีอะไรก็คุณอาจจะหาพวกผ้าพันคอมา
โอเค อ
ใส่เครื่องประดับอะไรอาจจะใช้เล็กน้อยแต่คุณก็ดูดีขึ้นได้
ืม อาจารย์ขาขออนุญาตนิดนึงเถอะบางคนเป็นยูนิฟอร์มอาจารย์
นะครับ ได้ได้ได้ครับได้ครับ ยูนิฟอร์มใช่ไหมครับ
เออจะทำยังไงดีให้ชูดวงในเรื่องของสีเนี่ยอาจารย์จะเข้าไปข้องเกี่ยวกับเครื่องประดับหรืออัญมณีด้วยไหม
สีก็ ก็ก็เป็นอัญมณีเครื่องประดับ
ได้ใช่ไหม
แว่นหรือว่าหมวกหรือว่าจะเป็นบางคนเอาใช้ผ้าพันคอเพิ่มคือยูนิฟอร์มมาแต่ผ้าพันคอคุณใส่ได้เพราะคนราศีตุลชอบใส่ผ้าพันคอเยอะแล้วก็พวกอาจจะเป็นเอ่อกำไล
ได้ใช่ไหม อื ม ค่ะ เนอะอ่า
ที่ไม่ต้องแพงก็ได้นะครับ
ค่ะเขาเรียกว่าเป็นเคล็ดเป็นการเสริมดวงเสริมดาวนะคะว่า
ไม่ต้องแพง เป็นเคล็ดเป็นเคล็ด ใช่ ใช่ครับ
ดาวไหนที่เหมาะกับคุณก็ยึดจากทักษะ
ครับ ก็ได้อันนี้คือ basic เลยนะแต่ว่าพอเรามาดูกันเนี่ยเราก็จะมาผูกดวงแล้วก็ดูกับทุกท่านว่าเคสแต่ละท่าน
ต้องผูกดวง
ใช่ก็คือจะได้จะได้ดูคุณเกิดสมมติในในในเรื่องหนึ่งที่เราจะสอนคือเอาวันเดือนปีเวลาเกิดมาแต่ละท่านแล้วเราก็มาวิจารณ์ทีละท่านทีละท่านท่านก็จะรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ อืมพูดง่ายๆท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมตกใจดูดวงฟรีพูดง่ายๆเลย
ดูจากเคสไปเลย ครับ ประมาณนั้น ประมาณนั้น
ดูดวงฟรีในห้องเรียนท่านผู้ชมค่ะอาจารย์ก็จะผูกดวงให้ท่านผู้ชมท่านจะอยู่อะไรยังไงลัคนาแบบไหนราศีอะไรอะไรอย่างนี้นะแล้วก็เพื่อที่จะเอามาประยุกต์ใช้ว่าดาวไหนส่งผล
ประมาณนั้น ใช่ใช่ ครับ ใช่ ใช่ใช่ ครับ ใช่ครับ
ดีกับราศีนี้ท่านผู้ชม
คือก่อนที่จะเป็นสีเนี่ยคือมันต้องพูดแค่สีมันง่ายอย่างเลยพูดไปเดียวก็จบแล้วแต่ก่อนที่จะเป็นสีเนี่ยจะต้องอธิบายว่าทำไมเลือกยังไง
โอ้ ใช่แต่จริงๆอ่ะ ใช่
แล้วทำไมถึงมีวิธีคิดแบบนี้อย่างเงี้ยครับ
อาจารย์เอาง่ายๆนะดูดวงให้ฟรีในห้องเรียนนี้ก็คุ้มแสนคุ้มค่าเรียนเท่าไหร่คะอาจารย์
ครับ เอา แค่เรียนเอ่อเอ่อพันห้าร้อยบาทครับนิยามสีทฤษฎีใหม่
หนึ่งพันห้าร้อยบาทวันเดียวจบวันที่
ครับ ครับ
ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับ
ดูดวงก็คุ้มแล้ว
ครับ ก็ก็
แถมยังได้สีไปปรับชูดวงตัวเองอีกนะคะ
ได้ได้
แล้วก็ในเรื่องของอะไรต่างๆกลเม็ดเคล็ดลับมาฟังเถอะค่ะ
ครับ ครับครับ ครับ
พื้นฐานก็คือในเรื่องของทักษะอาจารย์ที่บอกว่าผูกดวง
ก็ ครับ
ผูกดวงเนี่ยก็คือในหลักโหราศาสตร์ไทย
โหราศาสตร์ไทย
นะคะ แล้วก็อย่างบางท่านบอกว่าไม่รู้โหราศาสตร์ไทยเลยแต่ว่าทีนี้ท่านจะรู้ดวงของท่านละ
ครับ ท่านจะเริ่มรู้แบบที่ยังไม่เจาะลึกมาก ก็ต้องบอกว่าบางหลายท่านเข้ามาเนี่ยก็อาจจะไม่มีความรู้
ค่ะ
แต่ผมเนี่ย
ค่ะแล้วมาต่อยอดเอาเนาะ
ที่ที่ที่สมัครกับผม เมื่อวานคุยกันก็ก็คือไม่มีความรู้
ค่ะค่ะ ไม่มีความรู้ก็เรียนได้
ก็ไม่เป็นไรเรียนได้
เรียนได้ท่านผู้ชมค่ะ
ก็จำไม่ใช่ครับ
ฟังไว้ประดับความรู้แล้วก็ค่อยต่อยอด ซึ่งอาจารย์เองในอนาคตอาจารย์ก็จะมาสอนนะ
ครับ ครับ
สอนนะคะ ยังไงก็ต้องมาสอนท่านผู้ชมค่ะถ้าสนใจ
<chuckles> คอร์สนี้ใช่ไหมครับ
ติดใจเรียนต่อนะคะเรียนต่อในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยหรืออะไรยังไง
อ๋อครับ ครับ ครับ
ติดตามรายการในช่องทางของ Channel เรานะคะ
ครับ
สำหรับบางคนบอกว่าอยากที่จะให้อาจารย์เช็คดวง อยากที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัวมาเรียนแล้วประทับใจเหลือเกินโน่นนี่นั่น ติดต่ออาจารย์ได้ที่เบอร์นี้
เบอร์นี้เลยครับ เบอร์นี้ครับ
นะคะ ติดต่ออาจารย์ได้ที่เบอร์นี้
ครับ
หรือมาที่นี่นะคะ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์อาจารย์จะมาที่นี่แหละค่ะมาอัดรายการทุกวันพุธ
ครับ พุธ ครับ
ถ้าเผื่อท่านผู้ชมสนใจนะคะ อยากที่จะมาพบกับอาจารย์ อยากที่จะมาให้อาจารย์เช็คดวงชะตานะคะ สามารถโทรมาได้นัดก่อนล่วงหน้าได้เลยนะคะ
ครับ
อาจารย์จะมาอยู่ที่นี่กับเราทุกวันพุธ
อยากมาเจอตัวมานั่งคุยต่อหน้าก็มาที่นี่เลยครับ
ค่ะ มาที่นี่ได้นะคะ สำหรับท่านที่อยากจะเจอตัวเป็นๆมาค่ะมาได้เลย
ครับ ตัวเป็นๆ
ตัวเป็นๆค่ะท่านผู้ชม
<chuckles> เดี๋ยวไม่ให้ตัวตายตัวเป็นๆ
มานะคะท่านผู้ชมคะสามารถที่จะเรียนได้อาจารย์จะมาสอนที่นี่
โอเคครับ ครับ
แล้วก็ในแต่ละคอร์สต้องบอกก่อนว่า อาจารย์จะสอนแบบเป็นเขาเรียกว่าหลักสูตรสั้นๆ เป็นกรณีพิเศษ
สั้นๆไปก่อน ผม
นะคะ
เมื่อเมื่อเมื่อคอร์สเมื่อปลายปีที่แล้วอาจารย์ก็
ค่ะค่ะจำได้อยู่
ก็จัดคอร์สแล้วมัน สองสาม เดือน
อะไรอย่างนี้
นะครับ ก็บางทีก็อาจจะ ไม่ค่อยสะดวกอะไรก็แล้วแต่เนาะ
ค่ะ
ก็เลยลองจัดสั้นๆดูซินะครับครับ
ค่ะ นะคะท่านผู้ชมค่ะลองมานะคะ แล้วก็ติดตามผลงานของอาจารย์ปรัชญาได้ในช่องทาง
ได้ครับ
Channel ของเราก็ได้นะคะเข้าไปที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ในนั้นจะมีในเรื่องของตารางการเรียนการสอนนะคะ
ได้ครับ ชาติ
แล้วก็จะมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสาร หรือถ้าเผื่อท่านผู้ชมท่านใดสนใจ อยากจะเรียนวิชาอะไรนะคะเข้าไปคุยกับแอดมินได้ในช่องทางนั้นค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าอยากสนใจจะเรียนกับอาจารย์นะคะ
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมเข้าไปขอเลขที่บัญชีกับแอดมินก็ได
ได้ครับ
้
ยินดีครับ
นะคะ เข้าไปขอเลขที่บัญชีกับแอดมินโอนสำรองจองที่นั่งเลยเพื่อจะได้ไม่เสียสิทธิ์นะคะ
ไม่เป็นไรครับ ครับ
อันนี้สำคัญและอยากจะบอกว่าอยากให้ผู้ชมโอนมาก่อน
ครับ
ถ้าเผื่อ walk in มาหน้างานเดี๋ยวเกิดโต๊ะเก้าอี้ไม่พอนั่งเกิดเต็มเกิดอะไร
ครับ มัน อ่าครับบางทีห้องห้องไม่มี <chuckles>
จ ริงท่านผู้ชมจะต้องบอกว่าเผื่อห้องไม่มีแล้วอาจารย์สอน
นะครับ ครับ
ยี่สิบเก้า นี่มันตกกับวันอาทิตย์นะ
อ่า ที่ ครับ ครับได้ครับได้ครับ
อาทิตย์นะคะ ท่านผู้ชมค่ะรีบโอนก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันเต็มต้องบอกนะว่าวันอาทิตย์เนี่ยหลักสูตรคือทุกวันอาทิตย์คอร์สจะเต็มเร็วมากแล้วห้อง
ครับ ครับ อ๋อ เพราะคนเป็นวันหยุดเนาะ
ใช่แล้วห้องก็จะเต็มเร็วมากนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าสนใจรีบเลยค่ะรีบเลยนะคะทักเข้าไปขอเลขที่บัญชีแอดมินก็ได้นะคะหรือโทรสอบถาม
ครับ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง ค่ะการเดินทางมาสะดวกสบายนะคะ
สะดวกครับ ผมมาทุกครั้งก็มีที่จอดทุกครั้งเลยครับ
มีที่จอดรถทุกครั้งท่านผู้ชมมาในเรื่องของเอ่อ เอ็ม อาร์ ที เนาะรถไฟฟ้า
ครับ ครับ
ไม่ต้องหาที่จอดนะคะลงมาได้เลยนะคะสถานี
เดิน <chuckles> อืม
เอ่อที่บางขุนนนท์ค่ะลงมาเดินนิดเดียวนะคะลงมาแล้วโทรสอบถามก็ได้ว่าเดินทางไหนอะไรยังไงนะคะ วันนี้ค่ะเราสองคนก็ต้องลาไปก่อน
ครับ
อีกหนึ่งคลิปที่น่าสนใจโหราพารวยกับอาจารย์นะคะ
ครับ
ท่านผู้ชมอย่าพลาดสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตาม
ครับ อ่า
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ